สวัสดีค่ะทุกคน เรื่องเล่าวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่โอ๊ตอ่านไว้หลายปีแล้วล่ะ เป็นเรื่องราวของคู่หนึ่งเขาเพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆนะคะ เป็นเรื่องที่ลงอยู่ในหนังสือพิมพ์ของประเทศอังกฤษ ซึ่งโอ๊ตก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเหตุการณ์จริงๆหรือเปล่า หรือเป็นบทความที่ผู้เขียนเขียนขึ้นมาเฉยๆ เพราะโอ๊ตจำไม่ได้โอ๊ตอ่านบทความนี้หลายปีแล้ว เป็นบทความภาษาอังกฤษ โอ๊ตอ่านเพื่อฝึกภาษาอังกฤษแล้ว เร็วๆนี้เนี่ยโอ๊ตเอามาให้นักเรียนอ่านก็เลยเอามาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับรีไซเคิลกระป๋องและขวดนะคะ กระป๋องและขวด ก็คู่แต่งงานคู่นี้เขาเพิ่งแต่งงานกัน แล้วเขาก็อยากจะไปฮันนีมูนที่ประเทศอเมริกานั่นเองนะคะ เขาอยู่ที่อังกฤษ แต่ค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะไปอเมริกาเนี่ยแพงมากๆเลย ซึ่งเขาทั้งสองคนอะไม่มีตังค์มากพอไง ประกอบกับ ในตลาด ท้องถิ่นที่เขาอยู่เนี่ยนะ มีโครงการให้ผู้คนเนี่ย รีไซเคิลกระป๋องแล้วก็ขวดนะคะ โดยมีเงื่อนไขว่า ทุกๆ4ชิ้นไม่ว่าจะเป็นกระป๋องหรือขวดก็ตามนะ ขวด โป๊ดคิดว่าน่าจะเป็นทั้งพลาสติกและแก้ว เพราะว่าเขาไม่ได้ระบุเอาไว้นะ ทุกๆ4ชิ้นนะคะ จะได้รับแต้ม1แต้ม แล้วในแต้มนั้นเนี่ย จะสะสมเอาไปแลกเป็นรางวัลต่างๆมากมายเลย ยกตัวอย่างเช่น อาจจะแลกเป็นเครื่องปิ้งขนมปัง อาจจะแลกเป็น เครื่องไฟฟ้าอะไร ก็ว่ากันไปนะ หรือแลกเป็นตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวพักผ่อนไปพักร้อนอย่างนี้ก็ได้นะ นึกถึงคนที่ใช้บัตรเครดิต เวลาเราใช้แล้วเราก็สะสมคะแนนสะสมคะแนนแล้วเราก็จะมาจะเอาคะแนนที่สะสมไปแลกของได้แบบนั้นนะคะทุกคน คราวนี้เนี่ย สองคนนี้ก็ไปเห็น โครงการนี้ที่ตลาดแล้วก็ มาคุยกันว่าเอ้ยเรามีหนทางที่จะไปเที่ยวแล้วเนี่ยงั้น เรามาช่วยกันเก็บดีกว่า ทุกๆเย็นเลยของทุกวันนะทุกๆเย็นของทุกวันบนภาษาไทย <laughs> สับสนกันแล้วตอนนี้ ทุกวันตอนเย็นนั่นเองนะคะสองคนนี้เนี่ย ชื่อแอนกับจอห์นนะ เขาก็จะออกไปตะเวนเก็บขวดและกระป๋องนะเป็นเวลา3เดือน ไปทั้งตามบ้านคน ไปทั้งในสวนสาธารณะไปทั้งริมถนนไปทั้งในเมืองไปทั้งชนบท เท่าที่เขาจะเดินทางไปได้นะ3เดือน ตอนแรกอ่ะ เขาก็คิดกันว่า จะมีให้เก็บแล้วไปแลกได้พอหรือมันต้องใช้เวลานานมากๆแน่เลยแต่ปรากฏว่าภายใน3เดือนอ่ะ เขาเก็บได้มากเกินพอด้วยนะไม่ใช่มากพอนะมากเกินพอเลยนะเขาก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า เขาไม่คิดเลยอะ ว่า ขยะจะมีเยอะขนาดนี้ เขาเปรียบเทียบว่ามันเยอะมาก คือเขาสามารถที่จะ เอา ไอ้ตัวขวดกับกระป๋องเนี่ย ไปแลกแต้ม เพื่อที่จะไปซื้อตั๋วนะ บินไปพระจันทร์แล้วก็กลับมาที่โลกได้เลยนะ <laughs> คือ มันเยอะมากเขาเปรียบเปยให้ฟังนะไปสรุปแล้วก็คือ แจนกับไม่ใช่แจนจอนกับแอนเนี่ย ก็ มีขวดและกระป๋องนะ เอาไปแลกแต้มเพื่อจะซื้อตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวอเมริกากันได้ทุกคน แต่ว่าเวลาเขาเก็บขวดกับกระป๋องเนี่ยเขาต้องเอาไปที่ตลาดแล้วก็เอาไปหยอดใส่ในเครื่องที่รับรีไซเคิลอ่ะ เขาใช้เวลานานหลายชั่วโมงมากกว่ามันจะหยอดหมดไงเพราะว่าต้องนึกเอาจินตนาการเอาเพราะก็ไม่สามารถจะบอกคุณได้ว่าเท่าไหร่นะมันต้องหลายแต้มมากๆเพื่อที่จะแลกซื้อตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวเนี่ยนะเพราะว่าทุกๆ4เนี่ยทุกๆ4ชิ้นไม่ว่าจะเป็นกระป๋องหรือขวดเนี่ย จะได้1แต้มแล้วก็ไม่รู้ไงเขารายละเอียดเขาไม่ได้บอกว่าต้องใช้แต้มเท่าไหร่เพื่อจะ แลกซื้อตั๋วเครื่องบินเงี้ยมันต้องเยอะมากๆกับโบทดาวของโบทเองนะเพราะโบทจำได้ว่าตอนที่ใช้บัตรเครดิตเนี่ยนะแล้วโบทก็เห็นสมุดบัตรเครดิตอยู่ครั้งหนึ่งโบทไม่ค่อยได้สนใจแต้มบัตรเครดิตของที่นี่เท่าไหร่อ่ะเพราะว่ามิสเตอร์เขาจะเป็นคนดูแลจัดการไงโบทใช้แล้วโบทก็ไม่ได้ใช้เยอะอ่ะแต่โบทจำได้ว่ามันจะต้องเป็นแสนแต้มขึ้นไปอ่ะถึงจะได้ซื้อตั๋วเครื่องบินได้อะนะเขาก็ใช้เวลาในการหยอด พวกไอ้กระป๋องขวดที่เขาเก็บมาในเครื่องเพื่อจะแลกเนี่ยเป็นหลายๆชั่วโมงเลยอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีคนต่อท้ายเขาว่ายังไงเราไม่รู้รายละเอียดตรงนั้นนะแต่สิ่งที่ข่าวเขาบอกสรุปก็คือคนที่ มีน้ำใจ ช่วยเหลือโลกทำให้สภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยดีขึ้นเนี่ย ดีนะแต่ก็ไม่ใช่ว่า จะเป็น สิ่งที่ทำให้สิ่งแวดล้อมพยายามคิดถึงภาษาอังกฤษอยู่ในใจเพราะก็เลยนึกภาษาไทยไม่ออก <laughs> ภาษาอังกฤษเขาเรียก environment นะเขาก็บอกว่าการที่คนอย่างจอห์นและแอนเนี่ยไปเก็บขวดเนี่ยถึงแม้เขาจะมีจุดมุ่งหมายในส่วนตัวของเขาอะเพราะว่าเขาต้องการเงินที่จะไปซื้อก็ตามอะมันก็มีส่วนที่ทำให้ช่วยสภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นคือลดขยะลงอะนะแต่ ในทางกลับกันน่ะ เมื่อช่วยแล้วเนี่ยก็ยังคงมี มลพิษเกิดขึ้นอยู่ดีเพราะว่า เครื่องบินที่เดินทางอ่ะก็มีการใช้น้ำมันไงพอใช้น้ำมันมันก็ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาซึ่งก็ทำให้เกิดมลภาวะอยู่ดีมลพิษอยู่ดีนะมันก็เป็นคล้ายๆบอสนึกในใจอ่ะมันเป็นเหมือนแบบเหตุการณ์ที่เกิดย้อนแย้ง ภาษาอังกฤษเขาเรียก ironic นะโป๊ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเรียกย้อนแย้งในภาษาไทยได้ไหม คือโป๊ได้เข้าใจภาษาอังกฤษคืออะไรอย่างยกตัวอย่างเช่น ironic นี่ก็คือยกตัวอย่างเช่นว่าเราเป็นตำรวจใช่ป่ะ สมมติว่าเป็นตำรวจอะแล้วโจรดันขึ้นบ้านตำรวจอะอย่างเงี้ย เพราะตำรวจมันต้องมีหน้าที่จับผู้ร้ายแต่อยู่ๆผู้ร้ายขึ้นมาตำรวจซะเองอย่างเงี้ยเขาเรียก ironic นะ นั่นแหละ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทางบทความเขาสรุปมานะว่า ถึงแม้ว่าจะมีคนอย่างแอนและจอห์นเนี่ยช่วยเก็บขยะนิดๆหน่อยๆก็ตามอ่ะ เพื่อจะลดมลพิษ แต่ยังไงซะมลพิษก็ยังคงอยู่อ่ะ แล้วอีกอันหนึ่งที่เขาสรุปก็คือ เหตุการณ์ที่ให้คนเนี่ย รีไซเคิลของแล้วก็ได้เงินเอามาแลกแล้วได้เงินเนี่ยสำหรับประเทศอังกฤษเนี่ยเป็นสิ่งใหม่มากๆเลย ในระยะเวลานั้นที่บทความเขาเขียนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ผ่านมากี่ปีแล้วนะ แต่ในยุโรปเนี่ย เป็นที่แพร่หลายเขาบอกไว้ว่าอย่างนี้นะ และเป็นโชคดีของแอนและจอห์นไง เพราะว่ามันมีแค่ตลาดที่อยู่ใกล้บ้านแอนที่เดียวแหละ ที่เอาของรีไซเคิลไปแล้วได้เงิน เพราะที่อื่นเขาไม่ให้เงินไง นั่นเองนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ถ้ามีบทความอะไรน่าสนใจโบจะมาเล่าให้ฟังอีกพร้อมกับนิทานตลกนะคะ ผมรอนผมรอน แค่นี้ไปแล้ว bye bye สวัสดีค่ะ